FC ระยองครับ งวดนี้ให้มันละครับผมเนาะสวัสดีครับมื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด ครับ มาแล้วครับผมของ FC ระยองครับผมเนาะงวดที่แล้วให้มาครับบนเด่นที่หนึ่งไม่มานะครับ เลขออก หกสี่หก ล่างเด่นที่หกครับ หก ขึ้นบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางครับผมเนาะมักกะตามได้บ่มักกะผ่านครับผม เพราะว่าเพิ่นให้มาบ่หลายตัวครับผมเนาะ บนชุดสามตัวเม็ดเดียวล่างให้มาสองคู่เองนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับงวดที่ออกห้าศูนย์ครับหนึ่งสิงหาเพิ่นให้ห้าศูนย์นะครับผมตรงๆนะครับล่างครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัสอาการของ FC ระยองเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมแจ้งข่าว FC ทางช่องว่า เพราะว่าเพิ่นเป็นมะเร็งครับผมเนาะ ระยะสุดท้ายนะครับผม <coughs> หมอบอกว่าครับผมเนาะอยู่ได้ไม่เกินหกเดือน แต่ว่า ตอนนี้เพิ่นว่า ได้มาแล้ว สามสี่ เดือนแล้วนะพหัสนะ พี่แข็งแรงขึ้นมากนะ พี่กินยาสมุนไพรนะ ขอบคุณพหัสมากๆนะที่แนะนำอ่า FC ที่ว่าขอเบอร์โทร พี่ให้พหัสติดต่อมาอย่างนี้นะ ก็เลยว่าเพิ่นอยากขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ FC ทางช่องที่ ให้ยามาสมุนไพรมากครับผมเนาะให้กินเพิ่นว่าดีขึ้นมากแล้วตอนนี้ครับผมเนาะ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาครับผมเนาะแล้วก็ มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัส อยากขอเบอร์โทร FC ระยองได้ไหม เพิ่นบ่ให้ครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสอย่าให้ใครนะ ช่วงนี้พี่ขอ รักษาตัวก่อน แต่ว่าแนวทางจะให้เหมือนเดิมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะขอบบุญขอบคุณเด้อครับผม FC ระยองนะครับที่ให้แนวทางมานะครับ แล้วก็ทุกเซียนนะครับ ทุกอาจารย์นะครับ ที่อยู่ในช่องผมนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่อง มาเบิง เลขชุดนี้ก่อนครับผมเนาะเลขชุดนี้ผมลงคลิปไปแล้วครับผมทางช่องพหัส Channel นะครับ แต่ว่าอยากแบ่งปัน FC ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ นี่ครับ เลขสั่งล็อกล่างนะครับ เลขสั่งล็อกล่างครับ หนึ่งไม่ใช่สิบหกกันยาให้มาสี่คู่ครับมี ห้าสี่ ศูนย์ห้า ห้าแปด แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ล่างออกห้าแปดครับเข้าที่ห้าแปดล่างตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้เลขสั่งล็อกครับนี่ครับ เลขสั่งล็อกล่างครับให้มาสี่คู่ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับมีเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขสั่งล็อกล่างครับผม เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งครับ มักกะตามได้บ่มักกะผ่านหรือว่ามักกะ จัดครับผมเนาะบ่มักกะซ่อมมังกรครับผมเนาะนี่ครับ เลขสั่งล็อกล่างครับ มาดูของ FC ระยองดีกว่าครับผมเนาะ FC ระยองครับ งวดนี้งวดนี้ นี่ครับเป็นไฮมันแหละครับผมเนาะ บนเด่นที่เจ็ดครับ เก้าเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดหกเน้นที่เก้า เจ็ดสอง เจ็ดสองบนล่างเด่นที่เก้า เก้าสาม เก้าเจ็ด ของ FC ระยองนะครับ โอเคครับโอเค ของ FC ระยองมาครับ จะมาเขียนให้ FC ทั้งช่องครับผมเนาะ วันนี้ยี่สิบสี่แล้วครับวันนี้ครับ ยี่สิบสี่แล้ว อีกประมาณ หกเจ็ดมือครับผมเนาะ หกเจ็ดวันครับเลขก็ออกแล้วครับ FC ระยองครับ FC ระยองครับ FC ระยองบนครับ เด่นที่เจ็ดนะครับบนครับเด่นที่เจ็ดนะครับ บนเด่นที่เจ็ดเด้อครับผมงวดนี้ครับของ FC ระยองครับชุดสามตัวมีสองหางครับ ดูก่อนนะ โอเค เก้าเจ็ดสองครับ แล้วก็เจ็ด เจ็ด หกครับ ชุดสองตัวมีสองหางครับมีเจ็ดสอง เจ็ดหกครับ เน้นที่ เก้าเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสองบนนะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างให้มาสองคู่นะครับล่างครับ ล่างเด่นที่เก้าครับ ล่างเด่นที่เก้านะครับจับคู่ให้สองคู่ครับ มี เก้าสาม เก้าเจ็ดครับเก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับสองคู่ครับ เก้าสาม เก้าเจ็ด ก็ถือว่าบ่หลายตัวครับผมเนาะนี่ครับ บนชุดสามตัวสองหางชุดสองตัว นี่ครับมีแค่สองหางล่างกับสองคู่เองครับ ลงวันที่ หนึ่งทับหนึ่งศูนย์ทับหก แปดครับ แม่ครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมของ FC ระยองครับ FC ระยองครับ นี่ครับ บนให้เจ็ดมานะครับเด่นที่เจ็ดครับเก้าเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดหกครับเจ็ดสอง เจ็ดหกเน้นที่เก้าเจ็ดสอง เจ็ดสองครับล่างเด่นที่เก้าครับเก้าสาม เก้าเจ็ดครับเก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็มาดูเลขชุดนี้นะครับที่ผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็ไม่เห็นนะครับอยากนำมาแบ่งปันครับล่างยอดเยี่ยมนะครับนี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับ สิบหกกันยาครับผมเนาะเด่นล่างเด่นที่ห้าครับจับคู่ครับเจ็ดห้าแล้วก็ห้าแปดครับเข้าที่ห้าแปดล่างตรงๆครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ล่างครับ ล่างครับ เดี๋ยวดูก่อนสิเห็นไหมครับ เด่นล่างครับเด่นที่สี่ครับสี่สอง สี่เจ็ดนะครับสี่สอง สี่เจ็ดครับก็ถือว่าให้มาหน่อยคู่แม่ครับผมเนาะให้มาแค่สองคู่เองครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ